สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เช้าเฮาเลย พอดีออกมายามหนูครับ อันนี้ ประมาณก็สิประมาณหกโมงออกมายามหนู เพิ่งแรงแล้วครับเพิ่งแล่นออกแล้วออกกำลังกายแล้ว ว่าบรรยากาศตอนเช้านี่หกโมงนี่ออกมาทงหน้านี่ หมอกหมอกลงหลายเลยเลยครับพี่น้อง แบบบ่เปียกไปเลยขนาดผมขี่รถออกมาจากจากบ้าน เมื่อกี้นี่ หัวผมจุดเปียก มันหมอกลงหักเลย พอดีถ่ายเวลาครับให้หมอกลงจะ แล้วก่อนจังหน่อยผมสิพาออกไปยามหนู ใส่หนูไว้หมู่บ้านนี่ครับ ใส่หนูไว้หมู่บ้านนี่ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ รถเกี่ยวมาเกี่ยวข้างข้างหมูผมใส่ไว้ นี่คือว่าแล้วมันเหยียบกับส่วนส่วนหนึ่งสิเหยียบกับผม แล้วล่ะ เหยียบบ่วงแล้วส่วนหนึ่ง พอใส่อยู่ช่วงนั้นข้างคู่รถเกี่ยวพอดีบ่บ่คิดว่าเขาเจ้าสิขึ้นมานะครับมื้อนี้ บ่คิดว่าสิขึ้นมาเกี่ยวฮอดพี่เขาเจ้าเกี่ยวดึกเมื่อคืนนี้ครับเพราะตรงนี้ช่วงเร่งเร่งเร่งเกี่ยวเขาเขามันแก่เร็วครับ น้อง นี่แหละครับผมตอนเช้าบรรยากาศอยู่ทุ่งนาทุ่งนาผมเองครับพี่น้อง ทุ่งนา พอดีทั้งเนี่ยหน้าผมก็เกี่ยวเรียบไปแล้วอันนี้บรรยากาศทางเถียงนาผม ตอนเช้าๆเฮาได้อยากให้พี่น้องออกมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าอีสานเฮาหมอกตอนนี้หมอกกำลังลงหลายเลยครับพี่น้อง หมอกลงหลายครับ แต่ว่า อากาศก็พอดีแต่บ่หนาวแต่ว่าหมอกหมอกลงคักนะครับ นี่นะครับผมพาออกมาตอนเช้าพอดีมื้อนี้หยุดงานครับ เลยได้เพิ่งได้แล่นแล่นแล้ว ก็เลยออกมา แล่นออกกำลังกายแล้วก็สิออกมายามกลับต่อ เขาเอื้นบ่วงแล้วครับ บรรยากาศของเราถือว่าโอเคครับบรรยากาศดีเดี๋ยวผมพาให้เบิ่งรอบๆครับ นี่แหละครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆเฮา ทุ่งนา นี่ครับพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพอดีครับช่วงนี้ นี่กำลังสวยเลยครับ มีไอหมอกให้เห็นพร้อม นี่ครับ ถ้าเฮา มองรอบๆนี่ครับ นี่เกี่ยวเข่าเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่คือเกี่ยวหมดแล้ว อันนี้คือทุ่งนาผม นะครับ แต่ว่าบรรยากาศตัวนี้ครับสวยงามมากเลยครับนี่ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพอดี นี่ครับ กำลังสิสวยเลย แต่ขนาดหกโมงนะครับนี่อากาศหกโมงหมอกแท่นเหมือดอยู่ครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย พาไปเบิ่งครับบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ครับ หมอกให้เต็มเลยเด้ครับ ฝั่งนั้นก็สิเป็นโรงสีครับกำลังทำงานกันอย่างคักเลยบ่จน พอส่วนมากเขาจะเฮ็ดงานกลางคืนครับเพราะเฮ็ดกลางเว้นบ่ได้มัน มันคายเขาเจ้าเลยต้องทำงานตอนกลางคืนสีเขาไหมครับเขากำลังเขาไหลช่วงนี้ อ่าฟังผลครับ ฟังที่ผมนะเห็นแต่หลังคา กลางเว้นนี่ผมก็บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าสีบ่ แต่ว่า กลางคืนนี่สอดแจ้งเลยเหรอครับนี่ขนาดหกโมงเราได้เห็นเครื่องหยุดอยู่ เครื่องนี่มันหยุดเลย สบายใจไหมครับได้ได้กินหมอกได้กินใบเขาน้ำทุ่งนา มันเป็นแรงผลักดันให้เฮาอีกอย่างหนึ่งครับ คือ เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของอีสานเฮาเนาะครับ นี่ครับ รถเกี่ยวก็อยู่ฝั่งพุ่นครับ ทีมงานรถเกี่ยว พอดีจอดจอดนอนฝั่งฝั่งพุ่น พระเจ้าสิได้ลงต่ออีก น่าสิลงสวยๆแล้วครับพอหมอกลงคักแล้วลงเกี่ยวยาก เมื่อคืนก็สิบ่ตีเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่งพุ่นบ่ พอคิดเห็นว่า มันเกี่ยวลงมาฮอดพี่เนาะซื้อหม้องผมใส่ใส่บ่วงอยู่ซื่อนี้เนาะครับ นี่แหละครับ เกี่ยวลงมาไกลเติบ นี่ช่วงหน้าผมก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันแล้วเหลือ เหลือเขาเขาเจ้าอยู่ฝั่งพุ่นครับอยู่แถวหม้องรถเพิ่นจอดพุ่นละ โอ้พวกที่ไปเที่ยว อุบลเนาะครับผมอุบลราชธานีมื้อคืนนี้พี่จอนนี่เพิ่นเพิ่นจัดงานอยู่อั่น เถียงนาเพิ่นล่ะเถียงนาเพิ่นล่ะอยู่ หม้องเพิ่นอยู่หม้องเพิ่นเซาล่ะครับหม้องแลนด์มาร์คเพิ่นเนาะ เมื่อคืนเห็นถ่ายทอดก็ถือว่าบรรยากาศดีครับกางเต็นท์เต็มอยู่ทุ่งนาก็ดีทุ่งนาคือไข่เฮานี่แหละครับ กางเต็นท์เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเพิ่นดีอยู่เด้อครับเป็นแลนด์มาร์คที่ ถือว่าอยาก มองบรรยากาศไหนไปเช็คอินได้ครับ สวยงามเลย มอง ของพี่จอนนี่เพิ่น แต่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยคนนี้พาไปยางเบื้องหนูที่นี่ หวานสีคือบ่ อากาศก็เริ่มเริ่ม เริ่มกับแจ้งออกแจ้งออกแล้ว หมอกมันลงคักครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบื้องหนูครับที่นี่ ยางไปเบื้องหนูกัน นี่นะครับผมใส่ไว้ จะไว้ใส่ถิ่มไว้บ่ครับ มันเสามายามอีกบ่ แต่ใส่ไว้บ่ถิ่มไว้อะไรครับพี่น้องหลายครับ เจ้ามา พวกหากินกันหลาย เดี๋ยวบ่ใส่ใส่ถิ่มไว้ดอกผมยานบวงผมเสีย เดี๋ยวถึงสิกูหมดกูกับเมียเมียนหมด เออ ของง่ายเนี่ยแต่ว่าคือมันมีหนูอะ บ่ติดเลย มันบ่คือเลยบ่เนี่ย แต่ว่า ห้อยผ่านอยู่ ห้อยบ่วงผ้าบ่วงอะไรอยู่ เราไปเอาพวกกันที่มาขึ้นนะครับ สงสัยรถเหยียบมั้ง นี่ครับ นี่ <laughs> ห้อยยางแล้วนี่นะครับสิเหลือบ่ เหยียบกลับหมดแล้ว นี่ครับ ใส่ไว้ถ้าเขาเจ้าเกี่ยวขึ้นนี่ครับ ยังไม่หลังนึง จำผิด ได้ให้หน้า เสียงปลาขอน เสียงปลาขอนครับคุณ ครับโหหนูมัน โหมันสิออกมากพอดีกำลังงามเลยเนี่ย โอ้ติดครับติดแล้ว <laughs> ติดอยู่ ไอ้หนูตัวหนึ่งครับ โอ้ โอ้โหมันหังออกบ่หังตะออกได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมัดอย่างนี้กัน นะได้ยินบ่ครับเสียงหนู ครับ ให้เบิ่งครับใกล้ๆ หนูหน่อยวะนี่ <laughs> ครับ มันสงสัยมือขึ้นหรือมั้ง ต้องจับมันนี้ครับอันตราย ขาบเร็วอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวครับกัน ให้มันจักหน่อยกันเดี๋ยวสิพามาใส่ ผมคิดว่าหนูเอานี่หลายอยู่ อ่ะอ่ะ ตอดมือเด้ ตอดแล้วมันกัดมือเด้ พอดีไปแล้วถุงมากครับ อืม ครับ ได้แล้วตัวหนึ่งครับ นี่ครับ มันเจียวมันขึ้นนะครับ ครับ นี่ครับหนูกำลังสิมึนหมูช่วงประมาณนี้ครับ กำลังมึนเลย เดี๋ยวมือรุ่นหนึ่งสิมาใส่เอาเนี่ยผมว่ามันเป็นห้อยหนูหนูหนูเท้าครับหนูกำลังเท้าๆหลายๆกำลังสีงาม ไป นี่ครับ นี่ละเอาตัวหนึ่งละ คนใส่ไป เกี่ยว คืออะไรวะ ไม่ออกมากินยังไง ออกคนละหู้ เออแรงใส่อันใหม่ ครับ ออกมากินใหม่ๆอยู่ เบิ่ง นี่ มันออกมาหูใดวะคือใส่ไว้ ขว้าง อืมหลังนี่ ห่วย ทางใดล่ะที่นี่ มุนเอเลเลย ตาย บ่วงมาทางเลยนี่ เอ้า แม่เบิ่งครับ มันคักบ่คัก ถอน กัด กัดบ่วงหักเลยไหมครับ แม่งเอ้ย เบิ่ง จงตะตัวไว้ อืม รายการแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องจัดการไหม มันไหลไกลเลย สรุปได้ตัวเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ตัวเดียว กลับเป็นกำเนาะตรงนี้ ไม่รู้เลย มันเฝ้าเลิกงานมากกับต้องเอาเขาขึ้นเล่าครับ ได้เฝ้าออกมาคำคำ เมื่อไหร่มายางเบิ้งว่า หมอหู้นี่ มีหนูว่ามีหนูไหมครับใส่เศร้าไว้ใส่เศร้าไป ถ้ามีเวลาออกมายางเบิ้ง เบิ้งไข่อยู่ นะครับ เป็นหนูน้อยตัวเดียว เปียกเงินครับพี่น้อง เข้าไป เขาดีกลับเข้าไปบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ เสร็จแล้ว นะวันนี้พาไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเลย นี่ครับ กำลังสวยๆเลยครับ ขึ้นเรียบร้อยเต็ม ดวงเลย นี่ครับตอนบรรยากาศตอนเช้า อันนี้เช้าด้วยครับเช้าเจ็ดโมง <laughs> วันนี้สวยบันไดเด้ นี่ครับ บรรยากาศสุดยอดเด้ผมว่านะ ขันแม่นตอนนี้บ้านไอจอนนี่ บ้านไอจอนนี่ตอนนี้กำลังสีสวยงามเลยแหละครับเพราะพอเพิ่นเป็นเมืองอุบลแล้วพระอาทิตย์มันสิขึ้นอยู่เมืองอุบลคือผาแต้มผมจำบ่ผิดเนาะกำลังสีสวยงามเลยแหละเพิ่นก็สิกางเต็นท์เต็มให้หน้าจังซี่แหละพระอาทิตย์กำลังสิขึ้น แต่แค่นี้แหละครับผมมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละสิเข้าบ้านแล้วไปคั่วหนู ไว้ จักหน่อยก่อน แต่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ